ให้นักเรียนฝึกอ่านพยัญชนะที่กำหนดให้ดังต่อไปนี้ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ชอกระเชออ่านว่าชอ ยอผู้หญิงอ่านว่ายอ ทอนำมณโฑอ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ นอเณรอ่านว่านอ ทอทหารอ่านว่าทอ ธอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ ลอจุฬาอ่านว่าลอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ